ชื่ออาจารย์ฐิติยา แซ่ปังค่ะ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ในโครงการจัดตั้งสายวิชาเคมี แล้วก็ได้รับทุน วิวัฒน์วิจัยเพื่อให้นิสิตปริญญาตรีสาขาวิชาเคมีเนี่ยได้ทำการวิจัยในเรื่องของปัญหาพิเศษเรื่องของอัตราการสะสมตะกอนดินบริเวณปากแม่น้ำ สี่สายหลักของอ่าวไทยตอนในนะคะ โดยที่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนิสิตได้ไปร่วมโครงการกับหน่วยงานคือห้องปฏิบัติการวิจัยกัมมันตภาพรังสีในสิ่งแวดล้อมของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน มีผู้ร่วมวิจัยนอกจาก นักศึกษาที่ชื่อออนทิออนทิลาคงเภา แล้วก็ คุณคณิษฐาศรีสวัสดิ์คุณบุญสมพรเทพเกษมสรรและคุณอนันต์โอมณีที่สามท่านหลังเนี้ยอยู่ที่ห้องปฏิบัติการวิจัยกัมมันตภาพรังสีในสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องนี้เนี่ยคืออยากจะทราบว่าตะกอนดินที่บริเวณอ่าวไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แล้วก็ดูสามารถดูถึงอายุของตะกอนดินได้ ดังนั้นเนี่ยนิสิตก็จะไปเก็บตัวอย่างน้ำที่บริเวณปากแม่น้ำแล้วก็ที่ห่างออกจากชายฝั่งไปนะคะ ก็เป็นจุดๆไป แล้วก็จากหลังจากที่เก็บตัวอย่างดินตะกอนดินมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาวิเคราะห์โดยใช้กัมมันตรังสี ซึ่งลักษณะที่ใช้ก็จะเป็นใช้ ดูว่ามีโพโลเนียมแล้วก็มีแล้วก็คำนวณย้อนกลับไปถึงว่ามีปริมาณตะกั่วเท่าไหร่ ซึ่งจะคำนวณย้อนกลับไปถึงอายุของตะกอนดินได้ แล้วก็ผลการศึกษาเนี่ยปรากฏว่าคือแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แล้วก็แม่น้ำ แม่น้ำแม่กลองนะคะ ผลที่วัดได้ก็คือที่แม่น้ำบางปะกงเนี่ย ปรากฏว่ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงของตะกอนดินทับถมเนี่ยมากกว่าบริเวณอื่น แล้วเราก็คิดว่าเนื่องจากว่าในระยะหลังเนี่ยตรงแม่น้ำบางปะกงเนี่ยรับเวสรับของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมจากชุมชนที่เพิ่มมากขึ้นเลยทำให้ชั้นตะกอนดินเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงลักษณะของการทับถมไปก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยประโยชน์ที่ได้รับจากการวิเคราะห์เนี่ยก็เลยทำให้คำนวณย้อนไปได้ว่าการทับถมของตะกอนดิน เนี่ยมันแตกต่างอย่างไรบ้าง เราก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือที่แม่น้ำบางปะกงเนี่ยอัตรามันเปลี่ยนแปลงไป จากตรงนี้เนี่ยถามว่า นิสิตทำในในหัวข้อนี้เมื่อปี ห้าสาม แล้วก็ต้น ห้าสี่ ที่ได้ผลออกมา แล้วหลังจากนั้นพอปลายปีที่แล้วเห็นได้ว่ามี ที่ภาคกลางมีน้ำท่วมใหญ่ ซึ่งก็คาดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมี มี การทับถมการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของตะกอนดินเกิดขึ้น ก็คาดว่าถ้าหากว่าได้มีการวิจัยในเรื่องนี้ต่อเนื่องไปเนี่ยอาจจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นค่ะ งานของนิสิตเนี่ยได้เคยไปนำเสนอที่การประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบหก นะคะ ก็นิสิตไปนำเสนอในลักษณะของเป็นโปสเตอร์ ก็มีผู้สนใจมากพอสมควรที่เข้ามาสอบถามค่ะ งานที่สนใจอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสกัดสารเพื่อที่จะเอามาใช้ในด้านการเกษตรนะคะ ก็อย่างเช่นการสกัดสารจากต้นจากใบไม้ต้นไม้ต่างๆ แล้วก็นำมาควบคุมหนอนกระทู้ผัก หรือว่าหนอนอื่นๆ หรือว่าพวกไรขาวไรสองจุดนะคะ งานอีกชิ้นหนึ่งจะเป็น งานของนายวัชรินทร์ศรีมงคลชัย ซึ่งก็รับทุนบัณฑิตศึกษาจาก ศสวท นี้เพื่อทำการศึกษาเรื่องของผลของสารสกัดหยาบจากผกากอง เพื่อควบคุมหนอนกระทู้ผักไรขาวแล้วก็ไรสองจุดนะคะ เรื่องก็มีว่านิสิตเองเนี่ยสนใจในตัวในตัวของผกากอง เพราะว่าเดิมนั้นก็จากการสังเกตของเขาว่าผกากองเนี่ย ปลูกที่ไหนจะไม่ค่อยมีแมลงเข้ามายุ่งเกี่ยว มันจะคิดว่าน่าจะเป็นสารได้ได้อย่างหนึ่ง ก็เลย ลองตั้งสมมติฐานดูว่าจะนำมาเอาตัวใบหรือว่าตัวดอกของเขาเนี่ยมาใช้ควบคุม พวกกลุ่มของแมลงได้ไหม แล้วตัวของดิฉันก็สนใจในเรื่องของหนอนกระทู้ผัก ตรงนี้เพราะว่าหนอนพวกนี้เนี่ยเป็นแมลงที่เป็นศัตรูพืช เห็นได้จากว่ามันกินทั้งพวกคะน้าพวกทั้งพวกผักต่างๆนะคะ ก็เลยนำมาเชื่อมโยงกัน แล้วก็ให้เขาลองศึกษาดู ก็วิธีการสกัดก็ใช้ สองสาม แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือสกัดโดยใช้ mobile phase เขตเคลื่อนที่ก็ใช้เอาเอา ดอกแล้วก็ใบผกากองเนี่ยมาใส่ตัวทำละลายชนิดต่างๆ แล้วก็สกัดออกมา อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นว่า ใส่ในซอกเล็ต นะคะ แล้วก็ให้เขาสกัดออกมา แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ได้สารสกัดหยาบออกมาแล้วก็นำมาทดสอบความเป็นพิษต่อสารนี้ของสารนี้ต่อ หนอนผักหนอนกระทู้ผักไรขาวแล้วก็ไรสองจุด ผลที่ได้ก็จะเป็นว่า มีแนวโน้มว่า ผกากอง ดอกผกากองเนี่ยมีผลต่อหนอนกระทู้ผัก ซึ่งก็เห็นได้จากอัตราการตายของเขา แต่การเจริญเติบโตนี้ดูเห็นดูไม่ค่อยชัดเจนนักนะคะสำหรับไรขาวเนี่ย เนื่องจากว่าเห็นผลไม่มากนัก นะคะมันไม่มันไม่เห็นความแตกต่างมากนักแต่อีกชนิดหนึ่งก็คือไรสองจุดก็จะเห็นได้พอสมควรเลยซึ่งก็คิดว่าเราหาออกมาเป็นค่า แอล ซี ห้าสิบ ได้ทั้งในหนอนกระทู้ผักแล้วก็ไรสองจุดนะคะแต่ถ้าถามว่า ประสิทธิภาพที่ที่เราได้สอบเนี่ยยังยังไม่ยังไม่คิดว่าจะเป็นขั้นที่ รุนแรงถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยคงต้องสกัดให้ลึกลงไปกว่านี้เอาตัวที่ให้มันบริสุทธิ์มากกว่านี้แล้วก็ค่อยมาทดสอบก็คงต้องตามไปเรื่อยๆในการศึกษาต่อค่ะ ก็คิดว่างานนี้เนี่ยก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราซื้อสารเคมีกำจัดแมลงตั้งหลายชนิดแล้วก็เป็นงานที่เป็นของที่ทางต่างประเทศ ถ้าหากว่าเราสามารถใช้ พืชหรือว่าของท้องถิ่นแล้วก็นำมาสกัดแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นการลดการใช้สารเคมีจากต่างประเทศและรวมถึงการใช้สารเคมีเองด้วยเพราะเรารู้อยู่ว่าสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเนี่ย มันก็จะ เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมเป็นพิษต่อผู้ผู้ใช้แล้วก็ถ้าตกค้างก็จะเป็นพิษต่อผู้บริโภคด้วย งานนี้เนี่ยได้ปรากฏว่าเป็นงานของนิสิตปริญญาโทเลยเราเลยได้ชิ้นงานออกมาถึงสองชิ้นงานที่เอาไปเผยแพร่นะคะก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของหนอนกระทู้ผักก็จะลงในวารสารที่ชื่อว่า Asian Journal of Chemistry นะคะก็จะเป็น Toxic Effects of Lantana Camara Crude Extract on Spot Spodoptera litura นะคะก็เป็นงานของเขาที่กับหนอนกระทู้ผักอันนึงอีกอีก paper หนึ่งซึ่งนิสิตได้ไปนำเสนอที่ การประชุม The First กำแพงแสน International Natural Product Symposium นิสิตเสนอในเรื่องของ Toxicity of Crude Extracts from Lantana Camara on Tetranychus Urticae นะคะก็คิดว่าเป็นงานที่มีประโยชน์